สวัสดีครับ ผมมิตรเกษตรนะครับ วันนี้สรุปผลงานของโค้ชปังปอนปุณรงค์กับบ่อหมอต๋องอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ เป็นบ่อ4ไร่ ลงปลานิล 8,500 ตัว ไซส์ที่ลงคือไซส์ 1 ขีด ใช้เวลา 4 เดือน 10 วัน ทำน้ำหนักจาก 8,500 ตัวได้ที่ 6 ตัน 6 นะครับ วันที่ 30 เดือน 6 ปี 67 ครับ กิโลกรัมละ 50 บาท ได้เงิน 330,000 บาทครับ ต้นทุนเรามาดูกันนะครับ ระยะเวลา 4 เดือน 10 วัน ใช้อาหารไป 200 กระสอบเท่านั้นเองครับ เฉลี่ยกระสอบละ 450 บาท เป็นเงิน 90,000 บาท ยูพาส40 กิโล 15,000 บาท น้ำหมัก 4 แกลลอน 3,800 บาทนะครับ ค่าเกลือ ค่าด่าง ค่าสเม็ดทาย ค่าน้ำต่างๆ นะฮะ จิปาถะ 10,000 บาท รวมต้นทุน 118,800 บาท ขายปลาได้ 330,000 บาท กำไรสุทธิไม่รวมค่าลูกปลายังไม่หักนะ 211,200 บาทนะครับ อันนี้คือรายงานล่าสุดระยะเวลาย้ำอีกทีครับ จาก 1 ขีดหรือ 10 ตัวโล ใช้เวลาโปรแกรม 4 เดือน 10 วันหมดอาหารเพียงแค่ 200 กระสอบยูพาส40 กิโล และน้ำย่อยถั่วหมักนะครับ 4 แกลลอนเท่านั้นเองครับ